กราบมหาบูชาขอน้อมกราบนมัสการบูชาพระพฤหัสติ ผู้เป็นคุรุอาจารย์แห่งเทพผู้ยิ่งใหญ่ พระองค์ผู้ทรงวิทยาความรู้แจ้งเปี่ยมด้วยมหากรุณายิ่ง ทรงเป็นผู้สุขุมหนักแน่นดุจหินผาอบอุ่นมั่นคงดังขุนเขา จิตใจเปิดกว้างไร้อคติทรงบรรลุครรลองแห่งสัจจะและคุณธรรม เหล่าข้าพระเจ้าขอสักการะรับพรพระผู้ขจัดความมืดแห่งความเขลา ทรงประทานปัญญาวิทยาและบารมีบ่มเพาะแนวทางที่ถูกต้อง สร้างความรู้ความเข้าใจยังรากฐานนั้นมั่นคงเพื่อการบรรลุความสำเร็จอย่างมั่งคั่งและยั่งยืน ทรงประทานเสถียรภาพแห่งสัมพันธไมตรีอันดีงามรอบด้าน พร้อมด้วยความสุขสมดุลในครอบครัว อีกทั้งพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสงบ ในจิตใจ สาธุ โอม สาสฎา ประนัมคุรุเทวะสาธุชยะโอมชยะโอยา